ไอ้
ฮะ
เจ้าที่ไปไสอ่ะ
โอ้ย หอบหมอนหอบผ้าห่มน่ะมันขึ้นฟีดดีๆ ตัวกูเห็นบอสโจเฮ็ดน่ะ ยอดวิวดีๆ อันมันเบิดสมัยเลยเด้อ มัดใส่กกไม้หาน้อย บักมากบ่ดันแล้วน้อย
ไอ้
ได้ยังหนุ่ม
เบิ่ง
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์
เออ
รู้โตนขนาด
บ่ได้ดอกไม้
ซุมบ่ได้ดอกไม้นี่ รู้โตนขนาดเลย
อีโตนมึงหั่นน่ะ มีคู่จะเปิดโตบ่ได้ เฮามันก็แค่คนอยู่ในความลับ เปิดโตบ่ได้ เขาบ่มีดอกกุหลาบเขาก็บ่เป็นหยัง แต่มึงหั่นมีดอกกุหลาบ เอาไปให้เขาก็บ่ได้ โพโพด มักเมียเขา โอ้โห แม่น สจ. บ่นะ โอ้ แม่น สจ. อยู่บ่นะ คุยกันหยังกันเนาะ คุยหยังกันเนาะ โอ้โธ่ โธ่ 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 ได้ผู้บ่าวแล้ว โอ้โห โธ่ เฮ้ย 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 โอ้โห โธ่ เฮ้ย เปลี่ยนรสนิยมบ่ เออ อาย อาย โอ้ย นี่ตะกอก็มาหวัง โอ้ อาย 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 เอาทันบ่เนาะ เอา รถก็ล็อกมึงเอา เอา มึงเอา กูเห็นไปแล้ว โอ้โห โห เอา นี่ไป โอ้โห เออ โห โพด